นายหัวเริ่มจะสั่งเริ่มจะเคาะ เริ่มจะเคาะขึ้นมาแล้วเว้ย
เริ่มจะพอขึ้นมาดูตามสายตามองว่าข้างหน้าขาเพิ่มจะปัดของเริ่มจะสับไปได้เกียร์หนึ่งไปได้เกียร์สองต้องได้เกียร์สามต้องได้เกียร์สี่ไปได้เกียร์ห้าช่างจะเกียร์หกต้องได้เกียร์เจ็ดไปได้เกียร์แปดไปได้เกียร์เก้าเข้าได้เกียร์สิบส่วนสองพยาสองพยาไม่รู้ว่าใส่เกียร์อะไรถอยถอย
เออ
สองพยาถอยถอยถอย
ครับ
ครับเพิ่มนิ่ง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 
ครับ
ท่านที่เป็นโรคหัวใจ
เออ
ก็ควรที่จะทานยาโรคกระเพาะอาหารทันที
หมอไหนบอกว่า
ท่านที่กำลังกินไอศกรีมให้เททิ้งไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน
เออ
สั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งแล้วอย่าเพิ่งทานปล่อยให้มันอืด
กลับไปกินได้บ่นอก
บอก
ต้องรีบมา
ออกมาจ้า
ชิงที่สามเรือยาวใหญ่ประเภทต่อสอนพญาล่องน้ำแดงหน้าคำเพินคำทองล่องน้ำดินทั้งคู่เรือจากหนองกินเพนเป็นศึกสายเลือดในเที่ยวนี้หัวสอนพญาหรือว่านางคำเพลินเป็นศึกสายเลือดไทยแรกในเที่ยวนี้เอาเลยอันมาอัดเป็นที่น้ำแตกเส้นเป็นปล่อยปล่อยคู่ปล่อยปล่อยลงดีดีใหญ่เรือยาวใหญ่ห้าสิบห้าพิพายอัดเป็นที่ไม่ยอมไม่ยอมเปิดเปิดไม่พายถึงแม้เป็นบ้านเดียวกันตะบนเดียวกันไม่สนแล้วไว้สอนพญาก็แรงนางคำเพลินอัดเป็นที่ไม่หนีกันออกแล้วเว้ย
ไม่หนีกันออกแล้วสอนพญาหนองกินเพชรเจอกับนางคำเพินคำเพินจำผาทองจากหนองกินเพชรหนองกินเพชรเจอกับหนองกินเพชรอะไรเจอกันต้นต่างคนก็ต่างหนีต่างคนก็ต่างวิ่งเลยคุณตะลุมบสนามครับชิงประเภทที่สามประเภทห้าสิบห้ายาวใหญ่ใส่กันขึ้นมาดูจากสายตาหัวเพียงหัวขาเพียงเท้ามีอะไรใส่มาให้หมดเลยนายขาเริ่มจะโซ่นายหัวเริ่มจะสั่งเริ่มจะเคาะ เริ่มจะเคาะขึ้นมาแล้วเว้ย
เริ่มจะพอขึ้นมาดูตามสายตามองว่าข้างหน้าขาเพิ่มจะปัดของเริ่มจะสับไปได้เกียร์หนึ่งไปได้เกียร์สองต้องได้เกียร์สามต้องได้เกียร์สี่ไปได้เกียร์ห้าช่างจะเกียร์หกต้องได้เกียร์เจ็ดไปได้เกียร์แปดไปได้เกียร์เก้าเข้าได้เกียร์สิบส่วนสองพญาสองพญาไม่รู้ว่าใส่เกียร์อะไรเพราะว่าสับเกียร์ออโต้เหยียบจับเหยียบจับอย่างเดียวออโต้นี่มาละจ้า เป็นออโต้เรือออโต้
ดูลีลานายนะครับนายนายพายควงพายเลยนะครับเออควงพายโชว์เลยครับ มั่นใจขนาดไหนครับ
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการชิงชนะเลิศอันดับสาม ห้าสิบห้าฝีพาย ระหว่างเรือน้ำแดง เรือสอนพญาพบกับเรือน้ำน้ำเงินเรือนางคำเพลินจำปาทองกรรมกา ร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ในร่องน้ำ สีน้ำเงิน นางคำเพลินจำปาทองเป็นเรือชนะ นางคำเพลินจำปาทองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
โอ้โห โอ้ถือว่าเป็น คู่ที่สำคัญครับ
ว่ามันพระเจ้าว่าประธานโลกให้กับบ้านหนองกินเทพยานาคีและหงแก้วกระดิ่งทองสายน้ำไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ที่ฝีพายเท่านั้นนะครับ ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในรอบแรกอยู่คนละสาย มาเจอกันในรอบ ชิงชนะเลิศนะครับ ดูว่าวันนี้เที่ยวนี้ ใครจะเป็นขุนจ่านะครับ เพราะทั้งคู่นั้นไม่ใช่ธรรมดา ของแก้วกระดิ่งทองนั้นก็แชมป์ หลายสนามแชมป์ถ้วยประธาน และนางพญานาคีเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้ถือว่า เป็นรองคู่เอกนะ เป็นรองคู่เอกสำหรับวันนี้นะครับ